แต่ครั้งหน้านะผมมาอีกนะ เจอดีแน่ผมฝากไปเตือนเขาด้วย
ชัวร์
ทำยังไงดีมันมาตามหาพี่แล้วหนูนะหนูนาบอกว่าพี่ไม่อยู่นะหนูนะหนูนะหนูนะ
เออได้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 
หนูนะ บอกว่าพี่ไม่มาทำงานนะหนูนะ
โอเคโอเคโอเค
สวัสดีจ้าหนูนากินอะไรมาหรือยัง
อ้าวพี่นีสวัสดีค่ะโอ้โหกระเป๋านะซื้อใหม่อีกละ
สวัสดีจ้า ของมันต้องมี
อืมแล้วใบเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยอันนี้ไม่แพงหรอกสองสามพันเอง
เก็บเงินบ้างนะพี่นีไม่ใช่เอาไปซื้อของแบรนด์เนมหมดเนี่ย
โอ้ของมันต้องมีหนูนาซื้อไม่บ่อยหรอกนานๆซื้อทีนึง
โอ้ ไม่ไหว เนี่ยมีจดหมายมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยทำครบทุกสถาบันหรือยังเนี่ยพี่
โอ้ย ไม่ครบแล้วจ้ะหนูนา ใบนี้ โห หมื่นเจ็ดเก้าร้อยเลยเหรอเนี่ย แต่เขาส่งฟรีด้วยนะ เดี๋ยวขอดูบัตรเครดิตก่อนมันเหลือวงเงินเท่าไหร่ ต้องไปต่ำ เช็คยอดบัตรก่อนนะ ฮัลโหลค่ะอยากเช็คยอดวงเงินในบัตรเครดิตอะค่ะที่ใช้ได้ อยากได้วงเงินฉุกเฉินนะคะ วงเงินเต็มแล้วเหรอคะ ขอวงเงินฉุกเฉินก็ไม่ได้ ค่ะค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ ทำไงดีเนี่ย ค่ารถก็ต้องจ่าย หนูนา
คะ
พอจะมีเงินเหลือให้พี่ยืม สักหมื่นไหมหนูนา
โอ้โหพี่เงินเดือนหนูแค่หมื่นสองเองอะพี่
นาเดี๋ยวสิ้นเดือนพี่คืนให้หนูนา
หมดเกลี้ยงเลยนะ โอ้ยพี่ค่าใช้จ่ายหนูก็เยอะนะพี่พี่เงินเดือนเยอะกว่าหนูอีกนะ
จะจะจะไม่เป็นไรขอบใจนะหนูนา กู้เงินด่วนยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่ต้องโอนก่อน หนูนาพี่มีทางออกแล้วไม่ง้อหนูนาก็ได้นี่ไงเงินด่วนทันใจโอนผ่าน เอ ที เอ็ม เลยนะหนูนา
พี่พี่ไม่เคยดูข่าวเหรอพวกเนี้ยมัน ดอกร้อยละยี่สิบเลยนะ มันโหดจะตายนะพี่ถ้าเราไม่จ่ายมันอะ
ก็เขาเขียนว่าดอกเบี้ยถูกอะ ผ่อนจ่ายรายวันรายเดือนก็ได้หนูนาถ้าเรามีเราก็จะจ่ายไปเถอะ
มันจะน่าไว้ใจได้เหรอพี่
เออนาเดี๋ยวก็รู้กัน พี่อันนี้แหละจะได้ไม่ต้องพึ่งหนูนาไง เฮ้ยมีทางรอดอะทำงานต่อดีกว่า
ฮัลโหลครับ เอ่ออันนี้ใช่คุณนีหรือเปล่าครับ ครับผมพอดีผมถึงหน้าออฟฟิศแล้วฮะผมเอาหนังสือสัญญามาให้เซ็นครับ ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ครับผม เอ่อเดี๋ยวเราผมขอบัตรประชาชนด้วยครับ
นี่ค่ะบัตรประชาชนค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นสัญญากู้ยืมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราช่วยเซ็นนะครับ
ค่ะ เซ็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็เซ็นตรงไหนอีกคะ อ๋อ มีหลายหน้าเลย
ลองลองดูดีๆครับ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ครับผม นี่ฮะเรียบร้อยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณนีช่วยโอนเงิน ทั้งต้นทั้งดอกด้วยนะครับประมาณวันที่สิบห้าครับผม
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผม
ไม่เบี้ยวค่ะ ไม่เบี้ยวแน่นอนเดี๋ยวจะโอนเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมเดี๋ยวโอนเลยฮะ
ค่ะ เลขบัญชีที่ส่งไปนะคะ
ใช่ครับ โอเคครับผมโอนไปแล้วฮะเข้ายังครับ
เดี๋ยวนะคะ โอเค เข้าเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับยินดีครับ
ค่ะ โทรมาอีกแล้ว นี่ นี่ ไม่รับสาย โทรมาใช่ไหม อุ๊ย จะโทรเลยนักหนา ถ้ามีก็จ่ายไปแล้ว หน้าด้านจริงเลย โทรไม่รับก็โทรมาอีก โอ๊ย อะไรนักหนาเนี่ย นี่ โทรมานักใช่ไหม ปิดเครื่องเลย นี่ ปิดเลย ไม่ต้องโทรมา ไม่มีเข้าใจไหม
คุณนีครับคุณนี คุณนีครับ อยู่หรือเปล่าครับ
แจกก็ไม่มีให้ยืม
คุณนีครับ อยู่หรือเปล่าครับ
พี่นี่ใครมาเรียกอยู่หน้าออฟฟิศเราเนี่ย
เฮ้ยหนูนะต้องไอ้เจ้าหนี้คนนั้นแน่ๆเลยอะ
ชัวร์
ทำยังไงดีมันมาตามหาพี่แล้วหนูนะหนูนะบอกว่าพี่ไม่อยู่นะหนูนะหนูนะหนูนะ
เออได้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 
หนูนะ บอกว่าพี่ไม่มาทำงานนะหนูนะ
โอเคโอเค
คุณนีอยู่หรือเปล่าเนี่ย คุณนีครับ
มาหาใครคะ
อ๋อพอดีผมมาหาคุณนีครับคุณนีอยู่หรือเปล่า
พี่นีไม่มาทำงานมาหลายวันแล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
นี่คุณเป็นเพื่อนคุณนีใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่นีเป็นพี่ที่ทำงานนะคะ
อืมผมฝากไปบอกเขาด้วยนะ ว่าใช้หนี้ผมด้วย
ค่ะ
ค้างค่างวดผมมาหลายครั้งละ แต่งตัวก็สวย แต่ไม่มีปัญญาจ่ายหนี้เนี่ยนะ แต่ครั้งหน้านะผมมาอีกนะ เจอดีแน่ผมฝากไปเตือนเขาด้วย
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะค่ะ
หงุดหงิดเว้ย
ทำยังไงดีเนี่ยฉันจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย ทำยังไงดีเนี่ยโอ้ยไม่น่าไปยืมเงินมันเลยอะ มาทวงเลยนะหาเนี่ย
พี่นี่มันไปแล้ว
มันไปแล้วจริงเหรอหนูนะ
มันไปแล้ว
มันว่าไงบ้างอะหนูนะ
เนี่ยมันบอกว่าถ้าพี่นีไม่จ่ายอ่ะมันจะมาอีกรอบ
จะมาอีกแล้วเหรอทำยังไงดีหนูนะ
ทีเอาตายแน่เลยอ่ะ
โอ้ย หนูจะอย่างนี้เชื่อหนูนะแต่แรกก็ดีอะ หนูนะพี่จะทำยังไงดีอะมันต้องฆ่าพี่แน่ๆเลยหนูนะ
พี่หนูบอกแล้วว่าอย่าไปยืมตังค์เขา
ช่วยพี่คิดหน่อยนะ หนูนะไม่ใช่เวลาที่แกจะมาซ้ำเติมฉันไหมแกช่วยฉันคิดสิก่อนที่มาซ้ำเติมฉันทำไมเนี่ย
อ่ะพี่ใจเย็นๆพี่นั่งลงก่อนเลยนั่งลงก่อน
หนูนะ
นั่งนั่งลงก่อนใจเย็นตั้งสติตั้งสติ
ทำยังไงดีเนี่ยหนูนะ
ค่อยๆคิดกันค่อยๆคิดว่าจะเอาเอาอะไรจะทำไงดี
โอ๊ย
ขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
ตามสบายเลยค่ะ
เป็นไรหรือเปล่าคะ เห็นนั่งคนเดียวตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็เบื่อเบื่อเซ็งๆนิดหน่อยอะค่ะ
อืม หน้าตาหมองคล้ำมากเลยนะคะช่วงเนี้ย ไม่มีสง่าราศีเลยค่ะ เนี่ย ฉันว่าต้องมีปัญหาเรื่องเงินแน่นอนใช่ไหมคะคุณ ไม่ใช่ปัญหาความรัก ไม่ใช่ปัญหาการงาน เป็นปัญหาเรื่องเงินตรงๆเลย
คุณรู้ได้ไงคะ
อ้าวคุณฉันดูหมอได้ เดี๋ยวฉันน่ะจะดูให้คุณฟรีเลย ไปดูกับดิฉันนะคะ เดี๋ยวดูให้ฟรี เดี๋ยวแก้ดวงให้ เนี่ยฉันแก้มาหลายคนแล้ว เนี่ยลูกศิษย์ฉันเยอะ
ดูให้ฟรีจริงๆเลยเหรอคะ
จริงค่ะคุณเป็น
แล้วทำไมคุณต้องมาดูให้ฉันฟรีด้วยล่ะคะ
เขาบอกว่าคนเราอ่ะจะเข้าหากันเนี่ยตอนที่มีความทุกข์เนี่ยแหละค่ะแสดงว่าชาติที่แล้วอ่ะเราทำบุญกันมาชาตินี้เราถึงมาเกื้อกูลกัน
คุณช่วยฉันได้จริงๆเหรอคะ
จริงสิคะคุณไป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 ดูดวงกับฉันเนี่ยฉันเอาไพ่ยิปซีมาไปดูดวงกับฉันค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ รอดแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะนั่งเลยนั่งตรงนี้เลยค่ะคุณ
โอ้โห ตรงนี้ทำเลดีเลยนะคะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวฉันดูให้
ค่ะ
เนี่ย
ดีใจจังเลยอะรู้สึกว่าตัวเองอะเหมือนจะรอดแล้วค่ะ
ใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยวเนี่ยฉันน่ะช่วยมาหลายคนแล้วนะคะคุณ เนี่ยคุณไม่ใช่แค่เรื่องการเงินอย่างเดียวแล้วนะคะช่วงเนี้ยความรักของคุณก็กำลังต่ำลงต่ำลงทุกวันมีหอกมาทิ่มแทงเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงค่ะเนี่ยภาระหนักอึ้งช่วงเนี้ยต้องแบกรับภาระไว้คนเดียว
จริงด้วยค่ะ
เนี่ยมองไปทางไหนแสงสว่างก็ไม่เคยเจอหันไปหาคนรอบข้างไม่มีใครช่วยได้
ใช่ค่ะ เพื่อนฝูงอะก็หนีหายไปหมดเลย
ใช่ไหมล่ะคะเนี่ยเนี่ยบอกเลยวันหนึ่งมันจะรอมาทิ่มแทงเราจนถึงวันที่เรานอนอยู่กับที่
ต้องเป็นไอ้เจ้าหนี้คนนั้นแน่ๆเลยค่ะ
เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคุณตื่นมาก็พบแต่ความทุกข์ความโศกความเศร้าไม่เคยเจอสิ่งดีๆในชีวิตเลยแต่ละวันน่ะเครียดอย่างเดียว
ใช่ฉันทุกข์มากเลยค่ะ ตอนนี้ทุกข์ใจมากเลยค่ะ
เนี่ยหลับตามองทางไหนก็ไม่เห็นทิศทางน่ะเห็นไหมใช่ไหมคะคุณช่วงนี้
ใช่ค่ะ มองไม่เห็นทางออกเลยค่ะ
อืมโอ้ยแต่ยังดีนะคะเหมือนมีผู้ใหญ่เหมือนมีคนเข้ามาช่วยตอนที่เรากำลังลำบากทุกข์ยากตอนเนี้ย
ยังมีดีอยู่ใช่ไหมคะ
มีดีค่ะ
ดูต่อค่ะ ดูต่อ
เนี่ยจะมีคนมาเทความชุ่มฉ่ำให้กับชีวิตทำให้ชีวิตเราสดใสมากขึ้น
ต้องเป็นคุณแน่ๆเลยค่ะ ที่มาช่วยฉันนะคะ
ใช่ไหมล่ะคะเนี่ย
แม่หมอ แล้วฉันต้องทำไงล่ะคะเนี่ย
ในร้ายเนี่ยก็ยังถือว่ามีดีอยู่นะคะคุณ
ยังมีดีอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอจะช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้แน่นอนค่ะ
บอกมาเลยค่ะ บอกมาเลย ฉันทำหมดเลยค่ะ
เดี๋ยว เสาร์อาทิตย์นี้คุณว่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำบุญสะเดาะเคราะห์กัน ฉันมีวัดเด็ดๆดังๆเนี่ยให้คุณทำบุญบอกได้เลยว่าทุกคนที่เข้ามาหาฉันเนี่ย หายเกลี้ยงหมดทุกปัญหาเลย
จริงเหรอคะ
ใช่
แล้วฉันต้องทำยังไงคะตอนนี้ค่ะ บอกมาเลยค่ะ บอกมาเลย
คุณเนี่ยต้องมีปัจจัยแล้วก็มีของเนี่ยไปทำบุญ แต่คุณน่ะน่าจะไม่รู้เดี๋ยวฉันเตรียมให้ โอเค
โอเคนะคะ ฉันฝากคุณด้วยนะคะ แล้วก็วันเสาร์กี่โมงดีคะ เรามาเจอกัน
แปดโมงเช้าที่นี่แล้วกันค่ะ
แปดโมงเช้า ได้ค่ะฉันจะรอคุณอยู่ตรง่นี้นะคะแล้วเราไปพร้อมกัน
ใช ค่ะ
เดี๋ยวรถฉันไปก็ได้ จะได้เปลืองน้ำมันรถคุณเนาะ
ดีมากเลยค่ะ
ถือว่าช่วยเหลือกัน
เดี๋ยวทำบุญร่วมกัน
ได้ค่ะ
ชาติหน้าจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนาะ ยังไงก็
รู้สึกโล่งจังเลยค่ะ
ยังไงก็ทำใจให้สบายรอทำบุญนะคะเสาร์อาทิตย์นี้
ค่ะ
รับรองหายค่ะเชื่อดิฉัน
ค่ะ
ไงดิฉันไปก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ดูแลตัวเองด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ทำไมไม่มาสักทีเนี่ย เอ้า หนูนาโทรมาทำไมเนี่ย ว่าไงจ๊ะหนูนา ก็ฉันน่ะมารอแม่หมอไง หมอดูอ่ะเขาบอกว่าจะพาพี่ไปสะเดาะเคราะห์ ว่าพี่มีเคราะห์เรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ ก็พี่อ่ะนัดเขาแปดโมงครึ่ง ตอนนี้ทำไมยังไม่มาก็ไม่รู้นะ ฮะ หลอก ไม่หลอกมั้งหนูนา เอาเขาเพิ่งออกข่าวเหรอ โอ้ย เงินก็ยิ่งไม่มีมาโดนหลอกอีกแล้วหนูนาแกพูดจริงเหรอเนี่ย ตังค์ฉันหมดแล้วอ่ะก็ฉันโอนเงินให้ยายนั่นนะยายหมอดูนั่นน่ะไปสามพันนะสิ โอ้เดี๋ยวฉันไปแค่นี้นะ